สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ครับนะสำหรับวันนี้ครับมาแทน อี พี พระเก่าครับพี่ชายนะมาแทน อี พี พระเก่านะฮะ อี พี พระเก่านะไปทดเมื่อตอนบ่ายนี้นะครับเดี๋ยวเรามากันพระใหม่ก่อนนะครับนะค่ำคืนนี้นะฮะจากพี่น้องที่ชอบถูกใจรายการไหนครับสามารถติดต่อได้เลยครับนะวันนี้มีทั้งพญาครุฑนะครับพระกิ่งเศียรพระพรหมนะครับและพระปิดตานะครับและก็เหรียญเจ้าสัวนะครับถ้าหากชอบสนใจรายการไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะหรือนอกเหนือจากนี้ก็มีนะครับนะมีเยอะเลยนะครับนะของหลวงปู่มหาศิลานะครับพี่นะครับของแท้การันตีแท้จากวัดแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามารายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ชายนะครับรายการที่หนึ่งวันนี้ครับนะเป็นมาเป็นเหรียญพญาครุฑนะครับเหรียญพญาครุฑของหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ฮะ นี่ครับนี่ครับ รุ่นนี้นะพี่นะรุ่น กินบ่อเสียงนะฮะกินบ่อเสียงนะครับเนี่ย นี่ฮะแปลว่ามีกินไม่มีหมดนะครับนะมีกินมีใช้ตลอดปีตลอดชาติพี่นะฮะนี่ฮะเหรียญพญาครุฑพี่นะครับถ้าพี่น้องถามว่าพญาครุฑนี่บูชาและส่งเสริมในเรื่องด้านอะไรอะไรบ้างนะส่งเสริมเรื่องด้านฐานะมั่นคงการงานมั่นคงนะพี่นะครับนี่ฮะต้ององค์นี้นะฮะต้องรุ่นนี้เลยครับนะนี่ครับ องค์นี้นะครับนะนี่ครับเป็นเนื้อ สอง เค เขาเรียกว่าแบ็คทองครับนะรายการนี้ครับเป็นรายการแบ็คทองนะครับนะนี่ฮะ แบ็คทองครับนะแบ็คลายทองนะฮะ นี่ฮะ เลขค้นเบอร์สี่เจ็ดครับเลขค้นเบอร์สี่เจ็ดครับนะรายการที่หนึ่งพี่รายการนี้นะครับหกร้อยบาทนะครับรายการนี้หกร้อยบาทนะครับพี่นะฮะสวยๆเลยนะครับ เป็นงานหล่อจิวเวลรี่พี่งานหล่อพุทธศิลป์ครับเป็นงานหล่อสมัยใหม่พี่ความคมชัดแต่ชัดเจนพี่นะครับมาลุยกันต่อครับรายการที่สองครับพี่ชายนะฮะ <coughs> เลขที่สองเป็นแบ็คเงินครับนี่ฮะ แบ็คเงินเลขค้นเบอร์หนึ่งสามสี่ครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสามสี่นะครับพี่ชายนี่ฮะ นี่ครับแบ็คเงินพี่นะฮะเป็นงาน สอง เค นะครับเรียกว่า สอง เค แบ็คลายเงินนะครับนี่ฮะ แบ็คไม่ใช่รมดำนะพี่ชายนะเป็นงานแบ็คโรเดียมพี่แบ็คโรเดียมครับจะเงาสวยเลยนะครับนี่ฮะ แบ็คโรเดียมครับนะนี่ฮะ นี่ฮะตอกซอล่าเจนพี่นะฮะตอกซอล่าปู่ศิลานะครับนะรายการที่สองพี่หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับมาลุยกันต่อครับรายการที่สามครับเป็นเนื้อทองผาบาทผิวรุ้งครับโอ้โหผิวรุ้งรุ่นนี้สวยมากพี่ นี่ฮะผิวรุ้งรุ่นนี้สวยจริงๆครับนี่ฮะ สวยจริงๆครับนะเดี๋ยวมาดูเลขโค้ดให้ครับพี่ชายนะฮะเลขโค้ด number พี่ เลขโค้ด number นะฮะ หนึ่ง หนึ่งศูนย์สามหรือเปล่าพี่นะฮะหนึ่งศูนย์สามหรือเปล่าพี่ เหมือนหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ห้านะพี่นะเหมือนหนึ่งศูนย์สี่เหมือนหนึ่งศูนย์ห้านะครับนะผมขอดูนะ หนึ่งศูนย์สี่นะครับรายการนี้ครับเนื้อทองฝาบาทหนึ่งศูนย์สี่นะครับนี่ฮะ โอ้โหสวยจริงๆพี่ เป็นงานหล่อจิวเวลรี่นะพี่นะงานหล่อจิวเวลรี่นะ จะค่อนข้างสวยพี่นะจะค่อนข้างสวยเลย นี่ฮะให้ดูให้ช้าพี่ให้ชมความสวยเลย ความคมพี่นี่ฮะรายการนี้นะครับนะรายการที่สามพี่ นะครับ นะฮะหนึ่งศูนย์สี่นะพี่นะฮะรายการที่สามพี่ห้าร้อยบาทนะครับเนื้อฝาบาทผิวรุ้งพี่โอ้โหสวยๆเลยนะครับสวยๆเลย นะครับ ต่อมาครับพี่ชายต่อมาเป็นรายการที่สี่ครับ นะครับรายการที่สี่ครับ นี่ฮะ รายการที่สี่เป็นเนื้อนวะนะพี่ชายนะครับเป็นเนื้อนวะนะครับนะ นี่ฮะ ผมขอส่องแป๊บนะพี่นะ สักครู่พี่ รายการนี้ครับเนื้อนวะห้าแปดสามครับ นี่ฮะห้าแปดสามนะครับ นี่ฮะห้าแปดสามพี่ชายนี่ฮะ สวยๆเลยครับนะเลขค้นเบอร์ห้าแปดสามนะครับ นี่ฮะเนื้อนวะนะพี่โหพี่ดูความสวยอะ นวะองค์นี้ห้าร้อยบาทพี่โอ้โหมีนวะองค์เดียวก็เท่อะพี่นะครับนวะห้าร้อยบาทพี่ชายรายการที่สี่ครับ ต่อมาครับเป็นเนื้อนี่ฮะโอ้โห กระไหลทองพี่นะฮะเนื้อกระไหลทองลงยาปลีกสวยๆพี่โอ้โห กระไหลทองห้าร้อยนะพี่ชายนะฮะกระไหลทองห้าร้อยบาทนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ต่อต่อตลาดตรงนี้พี่นะต่อต่อตลาดด้านนี้นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะต่อตลาดด้านนี้ครับด้านนี้เลขโค้ดนัมเบอร์พี่ เลขโค้ดนัมเบอร์ ห้าแปดพี่นะฮะโอ้โห องค์นี้สวยๆพี่ โอ้โหโค้ดเบอร์ห้าแปดพี่ สวยจริงนะครับสวยจริงนะพี่นะรายการนี้เลขโค้ดเบอร์ห้าแปดพี่นะรายการที่ห้าพี่ห้าร้อยบาทนะครับมาเลยกันต่อครับเนื้อทองฝาบาทซาตินพี่ เนื้อทองฝาบาทซาตินพี่โอ้โหเลขโค้ดเบอร์พี่ เลขโค้ดเบอร์อะไรพี่ เลขโค้ดเบอร์ ห้าแปด เจ็ดพี่ <coughs> เลขโค้ดเบอร์ห้าแปดเจ็ดนะครับไอ้สองแปดเจ็ดพี่เป็นยังไง ลืมลืม อ๋อสองแปดเจ็ดพี่โทษทีครับ นี่ฮะสองแปดเจ็ดนะครับรายการที่สี่ร้อยห้าสิบนะฮะรายการที่สี่ร้อยห้าสิบพี่นะน้องทองพระบาทซาตินพี่นะรายการนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่หกนะครับ มาลุยกันต่อรายการที่เจ็ดครับรายการเจ็ดเป็นพระกิ่งนะครับนะเป็นพระกิ่งศิลาพรมหามงคลครับนี่ฮะ พระกิ่งรายการนี้ครับเป็นเนื้อสนิมเขียวพี่เลขค้นเบอร์สองเก้าห้า เลขค้นเบอร์สองเก้าห้ารายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับนะพร้อมส่งพี่ถ้ายกคู่แปดร้อยนะครับถ้ายกคู่แปดร้อยบาทนะครับ นี่ฮะรายการนี้ครับเป็นเนื้อทองระฆังซาตินครับเนื้อทองระฆังซาตินพี่องค์ละสี่ร้อยห้าบาทเออสี่ร้อยห้าสิบบาทครับย้ำว่าราคาจองวัดเปิดที่สามร้อยเก้าสิบเก้านะฮะหรือสี่ร้อยนี่เองพี่นะครับนะผมขอให้ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับนี่ เหมือนผมขอค่าส่งและกำไรห้าสิบบาทเลยพี่นะครับนี่ฮะเนื้อทองระฆังซาตินพี่รายการนี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับยกคู่แปดร้อยบาทส่งฟรีพี่นะครับมาดูกันต่อครับรายการต่อไปที่เนื้อมหาชนวนมวลสารพี่เนื้อมหาชนวนมวลสารพี่รายการที่แปดครับนะนี่เลขโค้ดเบอร์สี่หนึ่งสองครับเลขโค้ดเบอร์สี่หนึ่งสองพี่โอ้โหรายการนี้สวยๆครับนะสี่ร้อยห้าสิบบาทครับ มาดูกันต่อครับรายการต่อไปพี่ชายฮะ รายการนี้เนื้อทองระฆังซาตินครับเนี่ยฮะ เนื้อทองระฆังซาตินนะครับเลขโค้ดเบอร์เจ็ดหกเจ็ดพี่ โอ้โหไพเราะพี่ไพเราะเลยครับนะหลับคนที่ค้าขายต้องมีพี่นะฮะก่อนออกจากบ้านหรือค้าขายพี่เขย่าในกล่องตังเลยนะเขย่าออกกล่องตังเรียกทรัพย์เลยนะครับแต่เช้าตอนเปิดร้านนะครับรายการที่สี่ร้อยห้าสิบบาทพี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับนะ รายการที่เก้าพี่นะต่อมาครับรายการที่สิบครับ ไอ้ตัวที่พี่ต่อไปกี้รายการที่สิบนี่ฮะต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับรายการสิบเอ็ดครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินครับเนื้อทองแดงซาตินพี่เลขโค้ดเบอร์หกสองเก้าครับ เลขโค้ดเบอร์หกสองเก้าพี่โอ้โห นะฮะสวยๆพี่รายการที่สี่ร้อยห้าสิบนะฮะสี่ร้อยห้าสิบบาทครับนะมาลุยกันต่อครับพี่ชายรายการที่สิบสองครับโอ้โหองค์นี้สวยพี่เป็นเนื้อเนื้อผิวลุ้งพี่เนื้อทองแดงผิวลุ้งเอ้ยทองผิวลุ้งพี่นะเนื้อทองผิวลุ้งพี่ รายการนี้สวยๆพี่นะรายการนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับแบ่งปันปกติห้าร้อยพี่ปกติห้าร้อยพี่รายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทยกคู่แปดร้อยบาทนะครับยกคู่แปดร้อยบาทพี่รายการที่สิบสองครับ มาดูกันต่อครับรายการที่สิบสามครับพี่ชายฮะรายการที่สิบสามเป็นเนื้อนวะโลหะครับลงยาขาวบริสุทธิ์พี่นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์ห้าห้าแปดตอกนอพี่ตอกนอชัดเจนพี่นะฮะรายการนี้นะแบ่งปันพี่น้องที่ อ่า ห้าร้อยบาทแล้วกันอ่าพิเศษเลยห้าร้อยบาทแล้วกันครับเนื้อนวะโลหะลงยาขาวพี่นะครับมาดูกันต่อครับรายการจะไปพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่เนื้อสากพระสัตว์พี่เงินทองหน้าครับเงินทองหน้าพี่เปิดแบ่งปันพี่น้องที่ห้าร้อยบาทนะฮะเงินทองหน้าเปิดแบ่งปันพี่น้องที่ห้าร้อยบาทครับรายการที่สิบสี่ครับ รายการสิบห้าครับเป็นลงยาม่วงมุกครับนะฮะเป็นลงยาม่วงมุกครับแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบครับม่วงมุกนะพี่นะครับเนื้อทองระฆังนะครับ มาเลยกันต่อครับรายการที่สิบหกครับรายการที่หกเป็นลงยาม่วงชมพูม่วงชมพูเอ้ยมุกชมพูพี่ลงยามุกชมพูพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามลงยามุกชมพูพี่นะฮะมุกชมพูนะแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับมากันต่อครับลงยามุกแดงครับ ลงยางมุกแดงครับนะเลขโค้ดเบอร์พี่นะครับสองหนึ่งสามสามพี่เลขโค้ดเบอร์สองหนึ่งสามนะแบ่งปันพี่น้องเหมือนเดิมพี่แบ่งปันพี่น้องเหมือนเดิมนะราคาเดิมครับนะสี่ร้อยห้าสิบบาทครับแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับนะ มาดูกันต่อครับเป็นการสไปพี่ชายนะฮะรายการที่ ยี่สิบสี่ครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับนะ รายการที่แปดพี่นะรายการที่แปดครับเป็นลงยาไล่สีพิเศษครับเหลืองเขียวครับนะนี่ฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าหนึ่งเก้าพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งห้าหนึ่งเก้าครับนะเนื้อทองระฆังพี่ไล่สีพิเศษครับรายการที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับนะสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีครับนะมีเก็บเงินปลายทางพี่ชายนะครับมาดูกันต่อครับรายการพระผงพี่ชายรายการนี้ครับรายการพระผงครับรายการที่สิบเก้าครับนะรายการสิบเก้าเป็นพระผงขาวสมเด็จครับเป็นเนื้อพระผงขาวสมเด็จครับเลขโค้ดเบอร์หกสี่ครับเลขโค้ดเบอร์หกสี่ครับรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีพี่นะครับรายการที่สามร้อยจัดบาทจดจัดส่งฟรีพี่นะครับมาดูกันต่อครับรายการที่สิบเก้าครับ รายการที่ยี่สิบครับนะรายการยี่สิบครับในเนื้อผงธูปกวนอูครับเป็นเนื้อผงธูปนะครับเลขโค้ดเบอร์สี่สามเลขโค้ดเบอร์สี่สามพี่ชายรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทพี่รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะฮะมาดูกันต่อครับรายการต่อไปครับพี่ชายรายการต่อไปเป็นเนื้ออิฐลงรักครับเป็นเนื้ออิฐลงรักครับสวยๆเลยครับเลขโค้ดเบอร์เก้าสองครับเลขโค้ดเบอร์เก้าสองนะครับนะรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับนะรายการที่สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายจัดส่งฟรีนะฮะ มาดูกันต่อรายการการถัดไปครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบสองครับรายการยี่สิบสองครับเป็นเนื้อเกสรว่านนะครับเป็นเนื้อว่านเกสรนะครับฉ่ำๆเลยพี่เลขขนเบอร์สี่เก้าเลขขนเบอร์สี่เก้าด้านหลังคมๆด้านหน้าคมๆพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทครับสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชาย มาดูกันต่อครับพี่ชายครับรายการนี้มาเป็นเขียวมรกตครับรายการนี้มาเป็นเขียวมรกตนะเลขโค้ดเบอร์สองแปดครับเลขโค้ดเบอร์สองแปดครับรายการนี้แบ่งปันที่น้องสามร้อยห้าสิบครับรายการนี้แบ่งปันที่น้องที่สามร้อยห้าสิบครับ มาลุยกันต่อครับรายการต่อไปครับนะรายการที่ยี่สิบสี่ครับรายการยี่สิบสี่เป็นเนื้อเป็นลานแปะแผ่นเงินครับเป็นเนื้อเป็นลานแปะแผ่นเงินแท้ครับเลขโค้ดเบอร์หกห้าเลขโค้ดเบอร์หกห้าครับนะแปะแผ่นเงินด้วยนะครับรายการนี้แบ่งไปพี่น้องที่สี่ร้อยบาทจัดส่งฟรีพี่แบ่งไปพี่น้องที่สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ชายนะฮะรายการยี่สิบสี่ครับ มาดูกันต่อครับรายการยี่สิบสองครับนะรายการยี่สิบสองครับเป็นเหรียญเจ้าสัวรวยพันล้านครับเป็นเหรียญเจ้าสัวรวยพันล้านนะครับนะลงยาชมพูพี่เลขโค้ดเบอร์สองหนึ่งหกศูนย์ครับเลขโค้ดเบอร์สองหนึ่งหกศูนย์ครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทครับ มาดูกันต่อครับรายการถัดไปครับนะรายการถัดไปครับนะเป็นรายการที่ อ่า เป็นหนึ่งพี่นะ ยี่สิบหกพี่ นะครับรายการยี่สิบหกพี่นะเป็นเนื้อผิวไฟลงยาเขียวพี่เป็นเนื้อผิวไฟลงยาเขียวพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกหนึ่งสามครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทนะฮะรายการยี่สิบหกครับ ต่อมารายการยี่สิบเจ็ดครับนะเป็นเนื้อลมดำพี่รายการนี้เป็นเนื้อลมดำครับนะรายการแรกเป็นเนื้อทองแดงชนวนครับนะรายการนี้เป็นเนื้อลมดำพี่นะเลขโค้ดเบอร์สองหนึ่งเก้าเก้าพี่เลขโค้ดเบอร์สองหนึ่งเก้าเก้าพี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทนะครับแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยบาทนะครับนะรายการที่ ยี่สิบเจ็ดครับต่อมาครับการที่ยี่สิบแปดครับเลนที่แปดครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟพี่เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งสี่สี่ครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่สี่ที่รายการนี้แบ่งไปพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบครับแบ่งไปพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทนะนะงานเพียวยกคู่หกร้อยพี่งานเพียวยกคู่หกร้อยครับนะมาลุยกันต่อครับรายการที่ยี่สิบเก้าครับรายการยี่สิบเก้าเป็นเนื้อทองแดงรมดำครับนะเลขค้นเบอร์หกศูนย์สี่ครับเลขค้นเบอร์หกศูนย์สี่พี่ตอกโค้ดจีนนะครับแล้วตอกโซล่าพี่ชัดเจนพี่รายการที่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สามร้อยบาทยกคู่ผิวไฟนะครับตกองค์แค่หกร้อยพี่ยกคู่ผิวไฟหกร้อยบาทพอพี่มารายการนี้ครับเป็นการยอดนิยมครับนะเป็นเนื้อทองฝาบาทเลขค้นเบอร์หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ครับ เลขค้นเบอร์หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ครับเป็นเนื้อยอดนิยมพี่ชายนะรายการนี้ครับรายการที่สามสิบครับนะรายการที่เปิดที่สามร้อยห้าสิบนะเท่ากันพี่เปิดที่สามร้อยห้าสิบจัดส่งฟรีพี่นะครับรายการนี้ไม่มีจับคู่พี่รายการนี้ไม่มีจับคู่พี่นะจัดให้พิเศษนะครับนะ สำหรับ อี พี นี้ครับก็มีแบ่งปันประมาณนี้ครับนะถ้าพี่น้องชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อน้องเข้ามาได้เลยครับสำหรับ อี พี นี้ก็มาแบ่งปันพี่น้องเหมือนเคยครับนะจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะทุกบ้านพี่ทั่วไทยนะครับในวันนี้ก็ฝากขอบคุณท่านที่ติดตามพี่นะขอบคุณมากครับ